ใช่
แล้วถ้าเป็นผู้ป่วยก็คือว่าเรารับไม่ว่าจะเป็นทุกเคสเลยไม่ว่าจะเป็นทุกเคสเลยเพียงแต่ว่าต้องมาตรวจกับคุณ
CBD
หมอ
ใช่ค่ะก็เราเปิดคลินิกเวชกรรมก็คือปัจจุบันเรา
ค่ะ
เป็นแพทย์ปัจจุบันก็คือเป็นนายแพทย์
จบจากจุฬานะคะแล้วก็เปิดเป็นคลินิกกัญชาด้วยแล้วก็จะเสริมเรื่องพืชสมุนไพรและกัญชา
อืม อ่ะอย่างเคสของตุ๊กเองเลยตอนนี้คือตุ๊กว่าเป็นไมเกรนแล้วก็ เคยไปรักษากับศูนย์นวัตกรรมแพทย์แผนไทยที่อยู่ที่กรมแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุข
อ่า
อย่างถ้าบอกว่าตุ๊กมาที่นี่คือก็ต้องมีการตรวจสุขภาพเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็มีขั้นตอนไหนอีกคะ
ใช่ค่ะค่ะเหมือนกัน ก็จะได้พบกับคุณหมอนัดพบกับคุณหมอแล้วก็คุณหมอก็จะดูว่าไมเกรนเนี่ยจะต้องใช้เป็นพวก CBD
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะรักในการรักษา ก็คือจากกัญชาที่เรามีโรงกัญชาเองอยู่แล้ว
อืม อย่างบางคนอ่ะเขาไม่รู้ว่าตัวเขาอ่ะรักษาได้ไหมแต่จริงๆคือว่ากัญชามันรักษาได้ทุกโรคใช่ไหมคะ
ได้ทุกโรคแต่ว่ามันก็เฉพาะแต่ละโรคของมัน
เนี่ยคือตุ๊กมาด้วยโรคคือนอนไม่หลับ
ค่ะ
อย่างถ้าแบบมาที่นี่ปุ๊บตุ๊กจะต้องทำยังไงบ้างคะพี่กระแตคะ
ก่อนอื่นก็ต้องลงชื่อ
อ่า
เชิญชื่อ
ก็คือจะลงบันทึกประวัติของตุ๊กไว้
ค่ะ บันทึกประวัติใช่ใช่
ใช่ อายุ น้ำหนัก
อืม ค่ะ
ความดันนะคะแล้วก็จะต้อง
อ่า
วัดความดัน
มี ชื่อที่อยู่ของผู้ติดต่อได้กรณีฉุกเฉินนะคะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ลงทะเบียนปุ๊บ
แล้วก็ ให้พบแพทย์
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์เขาก็จะวินิจฉัยโรคตามที่คุณตุ๊กเป็น
อืม นี่เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยนะคะพี่กระแตก็คืออย่างตุ๊กอะทราบข่าวมาว่ากัญชามันรักษาแล้วก็ป้องกันโควิดใช่ไหมคะ
มันก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ หมอปัจจุบันส่วนมากก็ยังไม่ค่อยยอมรับเรื่องกัญชารักษาแต่ว่ามันรักษาได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าแบบว่าเราอยากจะป้องกันล่ะด้วยกัญชาทางการแพทย์อันนี้คือว่าจะป้องกันยังไงใช้ตัวไหนคะ
ก็คือหยดก่อนนอนนะคะ CBD
อ่า
ค่ะ
คือช่วงนี้ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะหยดก่อนนอนทุกวัน
นี่เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยนะคะพี่กระแตก็คืออย่างตุ๊กอะทราบข่าวมาว่ากัญชามันรักษาแล้วก็ป้องกันโควิดได้ด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ หมอปัจจุบันส่วนมาก
อืม
ก็คือเราก็จะดูอาการว่าเป็นระยะไหนดูจากผลเลือดที่เขามาตรวจมาแล้วจากโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็มาดูต่อเราก็เสริมเพราะปัจจุบันเราไม่ให้เอาออกนะคะยังไงก็ต้องรักษาปัจจุบันถูกไหมคะควบคู่กับเราให้สมุนไพรและกัญชาเสริมเข้าไปเท่านั้นเอง